สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดถมเมืองสิงห์ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุดนะครับย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์ได้ห้ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็คู่สลับของอาจารย์ได้ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ มีห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าหนึ่ง ตามนี้ครับ สูตรคำนวณของแอดถมเมืองสิงห์ ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแอดคมนะครับเป็น ชุดที่อาจารย์บอกว่าชอบที่สุดนะครับสองตัวด้านบนด้านล่าง อาจารย์ชอบอยู่ สามชุดนะครับได้แก่สามแปด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าทุกท่าน สามแปด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า แนวทางของแอดคม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดวัดดวงนะครับของแอดหนุ่มนาว่า สามตัวของอาจารย์ได้หกหนึ่งห้าทุกท่าน สองตัวก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หกห้านะครับ ต่อมาแนวทางของแอดน้ำนะครับใบนี้ สามตัวอยู่ด้านบนได้หนึ่งหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าหกหนึ่ง สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหนึ่งทุกท่าน แนวทางของแอดน้ำ หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านล่างนะครับสูตรใหม่ทุกท่าน สูตรใหม่ลงงวดแรกของแอดดังเม็ดทรายนะครับ ใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชายนิรนามนะครับ แอดชายนิรนามบอกว่า ชอบข้อมูลล่างสองชุดนี้นะครับได้แก่สามแปดกับแปดสามทุกท่าน แนวทางของแอดชายนิรนาม ถัดมาก็แนวทางของแอดพี่หมื่นนะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์เข้าหนึ่งชุดคำนวณได้สามหกนะครับก็ ไปด้านบนเข้าตัวกลับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือทุกท่านหนึ่งเมษาหกแปด แอดพี่หมื่นคำนวณได้สองหนึ่ง สองสี่ สองหก แปดห้าแล้วก็แปดสาม ตามนี้นะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก แปดห้าแล้วก็แปดสาม มาต่อกันที่แนวทางของแอดปลายฝันในความทรงจำสองตัวของอาจารย์ได้ห้าแปดกับแปดห้า สามตัวได้ศูนย์ห้าแปดกับห้าห้าแปดถูกท่าน แนวทางของแอดปลายฝัน ส่วนใบนี้จะเป็นชุดสรุปบนของแอดรัชนกมีโชคบนสุด สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้แปดตัวเดียว สองตัวด้านล่างมีศูนย์ แปด ห้า แปด สาม แปดแล้วก็เก้า แปด สามตัวจะอยู่กลุ่มด้านบนนะครับ มีสาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ สามแล้วก็สาม ห้า แปดถูกทัน ชุดสรุปบนของแอดรัชนกมีโชค ต่อมาก็จะเป็นแนวทางใบสรุปของแอดกรมเกตนุชนะครับ สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ห้านะครับเด่นด้านล่างได้สอง ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์ สามตัวได้สาม แปด ห้ากับแปด ห้า หนึ่ง หก ห้า แล้วก็หก ห้า สาม เก้า ห้าแล้วก็เก้า ห้า ด้านล่างครับชุดสองตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมีสอง แปด สอง เก้าแล้วก็หก หนึ่งทุกท่าน สอง แปด สอง เก้าแล้วก็หก หนึ่ง ใบสรุปของแอดกรมเกตนุช ต่อมาครับจะเป็นแนวทางชุดสรุปด้านบนด้านล่างของอัตตะพาโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับ สามตัวของอาจารย์คำนวณได้แปด หก สามกับแปด ห้า สาม หลักร้อย ผิดไปทุกท่านสองตัวถ้าตัดนี่ก็จะมีหกสามนะครับ ส่วนข้อมูลล่างหลุด ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฟังทางขวามือนะครับ สามตัวของอาจารย์ได้ แปดเก้าห้ากับแปดเก้าหกทุกท่าน แล้วก็ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ได้ห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์ แนวทางของอัตตะพาโชค มาต่อกันที่ข้อมูลโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดครับ ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มีแปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหก ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มตาคลี ใบนี้เป็นใบแท้ของแท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนของอาจารย์หลุดนะครับคำนวณได้เก้า ส่วนชุดสามตัวของอาจารย์นี่ผิดไปตัวเดียวนะครับอาจารย์ชอบห้า เก้า สามทุกท่าน ถ้าเก้ากลับหัวได้ก็จะเป็นหกนะครับผู้ชม งวดก่อนประมาณนี้นะครับตัวเลขที่อาจารย์คำนวณได้ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ห้า ชุดสามตัวที่อาจารย์ชอบก็คือ ศูนย์ ห้า เก้าทุกท่านตีตัวไปกลับ แล้วก็จะมีชุดเบิ้ล ชุดรองอยู่ด้านล่างนะครับมีหกศูนย์ห้า เจ็ดเก้าห้า แล้วก็แปดหกห้าทุกท่าน แนวทางของแอดหนุ่มตาคลีใบแท้นะครับหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางฟาดชุดเดียวนะครับของแอดนา สามตัวที่อาจารย์ชอบก็คือสามหกหนึ่งนะครับสามหกหนึ่ง สองตัวก็มีสามหก หกหนึ่ง สามหนึ่งชุดกันสามเก้าหนึ่งทุกท่าน แนวทางของแอดนานะครับ ต่อมาก็แนวทางของแอดน้ำพุนะครับท้ายสองตัวของอาจารย์ชอบศูนย์เก้าทุกท่าน ต่อมาก็แนวทางกลุ่มป้าม่วงนะครับสามตัวได้เจ็ดหกห้า ห้าสี่เก้า แล้วก็ ห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวมีสี่เก้า สองห้า หกห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดฟังฟังเข้าฟาง เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้แปดนะครับสองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก ตัวที่ชอบก็คือแปดสองกับแปดเจ็ด สามตัวชุดเดียวได้สองแปดเจ็ดทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดคนป สี่ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ก็อยู่ส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้ข้อมูลด้านล่าง สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้หกนะครับ แล้วก็เด่นด้านล่างได้ห้า มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรตาราง สูตรตารางของอาจารย์งวดก่อนใบฝั่งทางซ้าย ชุดที่อาจารย์จับให้นี้ได้แปดหกสามนะครับ ทุกท่านผิดหลักร้อยไปนะครับ ก็จะเข้าเป็นชุดที่ตัดนะครับ ของอาจารย์ก็คือหกสามทุกท่าน แต่ว่าเลขในตารางของอาจารย์นี่มาอยู่นะครับ มีห้ามีหกแล้วก็มีสามแล้วก็มีสองด้วยครับสำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวา เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้สามศูนย์เจ็ดตรงกลางได้สี่ข้างล่างได้หนึ่งแปดห้าชุดที่จับให้ชุดแรกด้านบนได้ห้าเจ็ดสี่สองตัวได้ห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่แล้วก็ชุดด้านล่างได้หนึ่งสามเจ็ดสองตัวได้หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดทุกท่าน แนวทางของแอดคนป สี่จับให้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลาชุดยาสีปทุมมาสามตัวของอาจารย์ได้สี่เจ็ดสองแปดเจ็ดห้าสองตัวได้เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็แปดห้าข้อมูลด้านล่างได้ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ใบนี้เป็นแนวทางชุดเต็มของแอดยายตุ้มนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดไปทุกท่านทางเดินเลขสามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายชุดที่อาจารย์คำนวณได้ก็จะมีเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็ของแสลงห้ามกินงวดที่มางวดที่ผ่านมาผ่านอยู่นะครับสำหรับงวดใหม่สามตัวได้ห้าสองสี่กับศูนย์หนึ่งมาต่อกันที่แนวทางของแอดอินซีเท่านะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่านหนึ่งเมษาหกแปดส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับ ชุดสองตัวเหนือใต้ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ